ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาให้อาหารลูกปลาบอลลูนด้วยหนอนแดงแช่แข็งกันนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มชินกับผมแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาหนอนแดงจุ่มลงไปเลยนะครับ ก็ว่ายหนีไปนิดนึงครับ ตกใจแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะว่ายกลับมากินอาหารกันนะครับ อ่าอันนี้ผมก็เอาจุ่มไปทั้งก้อนเลย แล้วก็แกว่งให้หนอนแดงค่อยๆละลายตกลงไปที่พื้นตู้นะครับ เพราะว่าจากที่สังเกตเนี่ยเขาจะชอบกินอาหารพื้นตู้มากกว่านะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เขย่าไปเลยครับ แล้วก็หนอนแดงก็จะตกลงไปแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแหวกว่ายเข้ามา แล้วก็กลับมากินตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าผมจะให้จุดนี้เป็นประจำนะครับ เขาก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่เขาจะเจออาหารนะครับเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ ตัวอ้วนๆกันทุกตัวแล้วตอนนี้ กินกันอร่อยอร่อยเลยนะครับ หนอนแดงแช่แข็งก็จัดเป็นอาหารสดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับการเลี้ยงปลาหลายๆชนิดเลย กินแล้วก็โตไวด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับ ดูแต่ละตัว Red Head ก็สวยนะครับ ตอนนี้กำลังสวยเลย ส่วนซากุระก็กำลังสวย เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ คาดว่าน่าจะได้เอาลงผสมแล้ว ตอนนี้คือขั้นตอนของการขุนทำไซส์อยู่นะครับ เพราะว่าตอนได้มาเนี่ยตัวค่อนข้างเล็ก ตอนนี้ก็ขุนให้เขาโตขึ้นมาพอสมควร เพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้จะมีเฉพาะตัวเมียนะครับ เพราะว่าตัวผู้ผมแยกเลี้ยงไว้อีกนะอีกกระมังหนึ่งนะครับ จะไม่เห็น อันนี้เห็นแต่ตัวเมียครับ ไว้รอติดตามชมกันใหม่นะครับ